สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากคราวที่แล้ว เราได้เรียนรู้เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันไปแล้ว ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้ รู้จักรูปร่างหน้าตา และหลักการใช้เครื่องหมายวรรคตอนกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัด แบบฝึกพัฒนาทักษะภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ นักเรียนเตรียมพร้อมไว้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 59 นะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้มีทั้งหมด 10 ข้อ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 59 รอไว้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์พร้อมๆกันค่ะ เขียนคำอ่านของข้อความต่อไปนี้ การเขียนคำอ่าน นักเรียนจำได้ไหมคะว่าเขียนแบบไหน การเขียนคำอ่านในภาษาไทย คือการเขียนแสดงคำที่เราอ่าน โดยเขียนมาตราตัวสะกดแบบตรงตัว เขียนโดยการแบ่งพยางค์ หากคำหรือประโยคนั้นมีมากกว่าหนึ่งพยางค์ให้ใช้เครื่องหมาย ยัติภังค์คั่นกลางระหว่างพยางค์ มาดูข้อที่1นะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดของนักเรียนตามไปด้วย แล้วเขียนตามครูไปได้เลยนะคะ ข้อ1 โปรดเกล้า แล้วก็มีเครื่องหมายนี้ นักเรียนจำได้ไหมคะ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายนี้มีชื่อว่าไปยาน้อย ไปยาน้อยมีหน้าที่ทำอะไรคะนักเรียน ไปยาน้อยมีหน้าที่ใช้ละคำ โดยละส่วนท้ายไว้ เหลือแต่ส่วนหน้าของคำ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะ ส่วนท้ายของคำนี้คืออะไร ไปดูพร้อมๆกันค่ะ ข้อนี้อ่านว่า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นะคะ ส่วนท้ายของคำนี้ก็คือโปรดกระหม่อมนะคะมาดูวิธีการเขียนคำอ่านกันนะคะ โปรด คุณครูบอกไปแล้วว่าถ้าคำหรือประโยคนั้นมีมากกว่าหนึ่งพยางค์ให้ใช้เครื่องหมายยัติภังค์คั่นกลางระหว่างพยางค์ เวลาเขียนคำอ่าน จำได้ไหมคะยัติภังค์รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน นี่คือเครื่องหมายยัติภังค์นะคะที่ใช้คั่น พยางค์เวลาเราเขียนคำอ่านนะคะเมื่อกี้เราอ่านว่าอะไรนะคะโปรด เกล้า โปรด กระ หม่อมนะคะ ประโยคนี้มี 5 พยางค์นะคะ ใช้เครื่องหมายยติภังค์ขั้นกลาง จนกว่าจะจบคำหรือประโยคนั้นนะคะ ต่อไปมาดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ พระยาศรีสุนทรโวหาร แล้วก็มีเครื่องหมายนี้ จำได้ไหมคะว่าคือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายนี้มีชื่อว่านักขลิขิตหรือ วงเล็บนะคะ วงเล็บ มีหน้าที่ทำอะไรคะนักเรียน ใช้กำกับข้อความเพื่อให้ข้อความนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น นะคะ มาดูคำอ่านเวลาอ่านอ่านว่าอย่างไรนะคะ อ่านว่า พระ อย่าลืมนะคะ ใช้เครื่องหมายยัติภังค์เพื่อขั้น กลางระหว่างพยางค์จนกว่าจะจบคำหรือประโยคนั้นๆนะคะ พระยา สี นักเรียนสังเกตคำว่าสีนะคะ ครูไม่เขียนสอศาลารอเรือสระอี แต่ครูใช้สอเสือสระอีนะคะ เขียน ตรงตัวคำที่เราอ่านนะคะ สุน ทร นักเรียนมาดูคำว่าทรนะคะ ใช้มาตราตัวสะกดแบบตรงตัว นั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่กล นะคะ ไม่เขียนทอทหารรอเรือมาเขียนคำอ่านนะคะ แต่ใช้ทออนอทอนนะคะ ต่อไป โว หาร สังเกตคำว่าหารนะคะ หาร มาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ แม่กล เวลาเราเขียนคำอ่าน เราใช้มาตราตัวสะกดแบบตรงตัว หอ อานอ หารนะคะ ต่อไป วงเล็บ น้อยนะคะ เวลาอ่านประโยคนี้คำนี้อ่านว่า พระยาศรีสุนทรโวหาร วงเล็บน้อย นะคะ ต่อไปมาดูข้อ 3 ค่ะ แบบฝึกหัดข้อ นักเรียนเครื่องหมายอยู่ตรงไหนคะ นี่เครื่องหมายอยู่ตรงนี้ เครื่องหมายนี้มีชื่อว่าอะไรคะนักเรียน เครื่องหมายนี้มีชื่อว่า มหัพภาค หรือจุดนะคะ ใช้ทำอะไรคะนักเรียน มีหน้าที่ทำอะไร มหัพภาค ใช้เขียนคำย่อ หรือกำกับตัวเลข ใช่ไหมคะมาดูค่ะ เวลาเราอ่านอ่านว่าอย่างไร เวลาอ่านอ่านว่า แบบฝึกหัด ข้อ 1.1 นะคะ มาอ่านพร้อมๆกันอีกทีค่ะ แบบฝึกหัดข้อ 1.1 นักเรียนสังเกตเวลาเขียนนะคะ ครูบอกแล้วนะคะ ให้ใช้เครื่องหมายยัติภังค์ขั้นกลางระหว่างพยางค์ทุกพยางค์จนกว่าจะจบคำหรือประโยคนั้นๆนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ เวลา 2 ชม แล้วก็มีเครื่องหมายมหัพภาคใช่ไหมคะ แต่มหัพภาคในข้อนี้เขาวางไว้หลังอักษรย่อใช่ไหมคะ เวลาอ่านอ่านว่าอะไรคะ ชมย่อมาจากอะไรคะชมย่อมาจากชั่วโมงนั่นเองนะคะมาดูเวลาเขียนเป็นคำอ่านนะคะ อ่านว่า เวลา 2 ชั่วโมงนะคะอ่านพร้อมๆกันอีกทีค่ะ อ่านว่า เวลา 2 ชั่วโมงนะคะต่อไปข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 ราคา จุดๆบาท เครื่องหมายอะไรอีกแล้วคะนักเรียนเครื่องหมายมหัพภาค แต่ในข้อนี้มหัพภาคตัวนี้มีหน้าที่ใช้ขั้นตัวเลขเพื่อบอกจำนวนนะคะ เวลาอ่านอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า ราคา 5 10 1 บาท 5 10 ส ตางอย่าลืมนะคะคำว่าสตางค์สองพยางค์เพราะฉะนั้นนักเรียนห้ามนำคำว่าสตางค์มาเขียนรวบเป็นคำเดียวนะคะต้องใช้ยัตติพังค์เพื่อขั้นระหว่างพยางค์ทุกพยางค์นะคะจนกว่าจะจบประโยคต่อไปข้อ6เจอเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายอยู่ตรงไหน นี่เครื่องหมายอยู่ตรงนี้ เครื่องหมายอะไรนั่นเอง ใช่แล้วเครื่องหมายยัตติพังค์นะคะเวลาอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า โท แล้วก็บอกตามตัวเลขเลย0 5 6 7 9 7 1 9 0มาอ่านพร้อมๆกันอีกทีค่ะอ่านว่าโทร0 5 6 7 9 7 1 9 0นะคะ ต่อไปข้อ7นะคะนิทานเรื่องกระเช้าสีดา เครื่องหมายที่นักเรียนเห็นคือเครื่องหมายอัญประกาศนะคะเครื่องหมายอัญประกาศ แสดงว่าข้อความนั้นเป็นบทสนทนาหรือบทพูดนะคะหรือใช้เน้นข้อความให้เด่นชัดขึ้น มาดูเวลาอ่านยังไงคะ อ่านว่า นิทาน เรื่อง กระเช้า สี ดาค่ะอ่านตามโจทย์เลยนะคะนิทานเรื่องกระเช้าสีดาต่อไปข้อ8ค่ะ ข้อ8นักเรียนเห็นเครื่องหมายอะไรคะอันนี้คือเครื่องหมายไปยาน้อยนะคะอันนี้เป็นการเขียนวันเดือนปีแบบไทยนะคะมาดูทีละตัวนะคะตัวแรกเลข2เลข2ตัวนี้แทนวันนะคะ เราจะเริ่มนับ เลข1คือวันอาทิตย์เลข2คือวันจันทร์เลข3คือวันอังคารเลข4คือวันพุธเลข5คือวันพฤหัสเลข6คือวันศุกร์เลข7คือวันเสาร์เพราะฉะนั้นตัวนี้เลข2แทนวันอะไรคะ แทนวันจันทร์นะคะต่อไปเลขที่อยู่ด้านบนเครื่องหมาย ถ้าอยู่เลขอยู่ด้านบนแทนข้างขึ้นนะคะแต่ถ้าเลขอยู่ด้านล่างแทนข้างแรมนะคะ อันนี้เลขอยู่ด้านบน แสดงว่าเป็นข้างขึ้นขึ้นกี่ค่ำคะ7ค่ำเพราะเป็นเลข7นะคะต่อไปเลขสุดท้ายที่อยู่ด้านหลังอันนี้แทนเดือนนะคะ เดือนแบบไทยเลข1แทนเดือนอ้ายเลข2แทนเดือนยี่นะคะ3เดือน3 4เดือน4 5เดือน5 6เดือน6 7เดือน7 8เดือน8ไล่ไปจนถึงเดือน12นะคะที่มีเปลี่ยนแปลงก็จะมีแค่2เดือนแรกคือเลข1เดือนอ้ายเลข2เดือนยี่นะคะทีนี้นักเรียนมาดูเวลาเราอ่านยังไงคะ เลข2แทนวันอะไรคะ เลข2แทนวันจันทร์นะคะเลขที่อยู่ด้านบน เครื่องหมายเป็นข้างขึ้นขึ้นกี่ค่ำคะ ขึ้น7ค่ำเดือนอะไรคะเลข1เลข1เดือนอะไรคะ เลข1เดือน อ้ายนะคะเวลาอ่านว่าวันจันทร์ขึ้น7ค่ำเดือนอ้ายนะคะต่อไปข้อ9ค่ะ เขาไม่สบายนอนอยู่ที่รอจุดพอจุด นะคะอันนี้เป็นเครื่องหมายอะไรคะมหัพภาคใช้แสดงตัวย่อของอักษรย่อ รอจุดพอจุดย่อมาจากอะไรคะ โรงพยาบาลนะคะเวลาอ่านเราอ่านว่าเขา ไม่ สบาย นอน อยู่ ที่ โรงพ ยา บาลนะคะเวลาอ่านเต็มๆพร้อมกันค่ะเขาไม่สบายนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะต่อไปข้อสุดท้ายข้อ10ค่ะ ข้อ10อ่านโจทย์ค่ะ รสนิยมอ่านว่ารสนิยม นักเรียนเห็นเครื่องหมายไหมคะ เครื่องหมายนี้ใช้มาตลอดเลยใช้มาตลอดในการเขียนคำอ่านเลยนั่นคือเครื่องหมายยัตติพังนั่นเองนะคะข้อนี้ง่ายเลยเวลาเขียนคำอ่านอ่านว่า รส ส นิ ยม อ่าน ว่า รส ส นิ ยม อ่านตามนี้เลยนะคะ เพียงแค่เพิ่ม เครื่องหมายยัติภังค์เข้าไปเพื่อขั้นกลางระหว่างพยางค์แค่นั้นเอง เวลาอ่านเต็มๆว่ารสนิยม อ่านว่ารสนิยมนะคะ ครูได้เฉลยและอธิบายนักเรียนไปครบทั้ง 10 ข้อแล้ว ให้นักเรียนทำให้เสร็จ นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำส่งครูมาอย่างถูกต้องนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 59 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเปิดอีกหนึ่งหน้านะคะ นั่นก็คือหน้า 60 ค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดหน้า 60 นะคะ อ่านคำชี้แจงพร้อมๆกันค่ะ เขียนรูปเครื่องหมายวรรคตอนจากชื่อเครื่องหมาย แล้วแต่งประโยคที่ใช้เครื่องหมายวรรคตอนนั้นๆ ประกอบเครื่องหมายละ1ประโยค นักเรียนดูในตารางนะคะ มีชื่อเครื่องหมาย โจทย์ให้เรามา 5 ข้อ ข้อ 1 มหัพภาค ข้อ 2 บุพสัญญา ข้อ 3 อัญประกาศ ข้อ 4 นคลิขิต ข้อ 5 ไปยาน้อย สิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะ คือใส่รูปเครื่องหมายให้ตรงกับโจทย์ที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วแต่งประโยคโดยใช้เครื่องหมายนั้นประกอบนะคะ มาดูข้อ 1 ค่ะ มหัพภาค นี่คือรูปเครื่องหมายมหัพภาค นักเรียนก็เติมลงไปนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ ครอบครัวของฉันอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี นักเรียนสังเกตนะคะ ครูใช้เครื่องหมายมหัพภาคในการย่อคำว่าจังหวัด เวลาเราอ่านว่าครอบครัวของฉันอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ต่อไปข้อ 2 เครื่องหมายบุพสัญญา นี่คือเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในช่อง ต่อไปไปดูตัวอย่างรูปแบบประโยคค่ะ เงาะกิโลกรัมละ 50 บาท มังคุดกิโลกรัมละ 45 ครูไม่อยากเขียนซ้ำคำด้านบน คำว่าบาท ครูก็เลยใช้เครื่องหมายบุพสัญญาเขียนละเอาไว้ เวลาเราอ่าน เราก็อ่านว่ามังคุดกิโลกรัมละ 45 บาท นะคะ ต่อไปข้อ 3 เครื่องหมายอัญประกาศ อัญประกาศนะคะ ใช้แสดงบท พูดบทสนทนา ประโยคที่เป็นคำพูดคำสนทนานะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคค่ะ หนูไม่กินผัก นิดบอกแม่ อันนี้เป็นประโยคที่นิดพูดกับแม่นะคะ ว่าหนูไม่กินผัก ต่อไปข้อ 4 นักขาลิขิต นักขาลิขิต หรือเครื่องหมายวงเล็บนั่นเองนะคะ ไปดูรูปแบบประโยคค่ะ พระสุนทรโวหาร วงเล็บผู้แต่งวรรณคดีไว้หลายเรื่องนะคะ อันนี้ใช้คล่อมคำว่าผู้เพื่อย้ำข้อความให้ชัดขึ้นนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ไปยาน้อย นักเรียนก็ใส่รูปเครื่องหมายไปยาน้อยลงไปในช่องของรูปเครื่องหมายนะคะ ไปดูตัวอย่างรูปแบบประโยคค่ะ คุณพ่อไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วครูก็ใส่เครื่องหมายไปยาน้อยเอาไว้ แต่ว่าเวลาเราอ่านว่าอะไรคะ คุณพ่อไปทำงานที่กรุงเทพมหานครนะคะ ต่อไปเสร็จแล้วทั้ง 5 ข้อนะคะสำหรับรูปแบบของประโยคนะคะ คุณครูให้ตัวอย่างไปแล้ว ให้นักเรียนนำตัวอย่างของครูไปประกอบการทำแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เอาไปปรับเปลี่ยนเอาเองนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดส่งครู 2 หน้านะคะ ก็คือหน้า 59 ซึ่งครูอธิบายพร้อมกับเฉลยไปแล้ว แล้วก็หน้าที่ 60 อีก 1 หน้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนต้องส่งแบบฝึกหัดครู 2 หน้านะคะ หน้า 59 กับหน้า 60 นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ทุกครั้งนะคะ แล้วถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ถ้าใครสะดวกถ่ายภาพตอนนักเรียนดูคลิปวิดีโอ หรือตอนนักเรียนทำงานนะคะ ถ้าสะดวกให้ถ่ายภาพส่งมาให้ครูที่ไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ